จะถ่ายแล้ว
อันนี้เป็นเยลลี่บุกนะคะ เป็นแบบหนึบๆนะ
พอแกะทำขึ้นมาได้กินสีนี้สีเลย
อืม
ออกมาเองก็ได้
เฮ้ยมัน
เป็นรสลิ้นจี่นะคะ
อืม
อ่า ให้เด็กๆคนละหนึ่งซองค่ะ
ได้ยัง
มันเป็นเจลลี่เจลลี่
ทุกคน
เอากันไกลอ่ะ
อืม
เอาเอา
อืม
ทำไม
อืมให้พี่คุณอันหนึ่ง
พี่คุณ
พี่คนเจลลี่
นี่มันเป็นแท้ทองอันนี้ทุบได้เนี่ย
มันก็สวยดีนี่
เอาค่ะกันไกล
หนูก่อน
ของหนูไม่โอเค
ต่อไปก็เขาต่อไปก็เขา
หล่อน
ขอใจหน่อยสิ
แล้วขอก่อน ตามคิวที่ได้เยลลี่อ่ะ
ตอนแม่ใส่ทองไปให้เหลิมไอ้เหลิมว่าโอ้มันมึงไปเอาทองเก๊นี่เดี๋ยวมาซื้อไอ้เหลิมตาดี
ที่ได้คนที่สอง หรอ
อ่า กินค่ะ ไหนลองกินดู
ตรงรอย
มันสวยดีลายมันสวยดี
อ้าว
เยลลี่ใส
อร่อย
เป็นไงรสชาติหอมไหม
เอาไหมเอาใส่ไหม
หวานหอม
ใส่ใหญ่เกินไปแล้วก็ว่า
อร่อย
อร่อยไหม
หน่อย
ใส่แค่เล็กๆเนี่ยห้อยพระพอแล้ว
มาก ชิมนะ
หอมมาก
โอ้เหอะ
อืม
อืม
เออ
อร่อย
เออ
อืมทุกคน
เดี๋ยวเราจะมารีวิวนี้นะคะ วันนี้ซื้อนี้มาให้เด็กๆเดี๋ยวนะ
เยลลี่ไข่ดาว
เยลลี่ไข่ดาวนะคะ ที่เขากำลังฮิตกันอยู่ อ่ะ จับ อ่ะทุกคนตัดของตัวเอง
โอ้บ่เบียร์ตัดตรงนี้ออกไปเลย
ตัดของตัวเองค่ะวาง
มันก็เป็นนะ
เดี๋ยวดูวิธีทำนะคะ เขาบอกว่าให้เอา
แกะเม็ดปอแปะก่อนเหรอ
เยลลี่
ให้แกะเม็ดป๊อแปะวางไว้ใครจะโรยข้างล่างก็ได้โรยข้างบนก็ได้ลองดู
เอาเอา
อืมก็ลง
เอานี่
อัน
ข้างล่าง
นั่ง
เออ
มันจะได้ไม่เห็นของจริง
ข้างล่าง
อ่ะ
เออนอนนอนนอนเออ
โรยของ
เปิดอันนี้ก่อนก็ได้จะได้เปิดง่ายๆ หรือว่าจะจัดเอาเดี๋ยวอันไกลตัดเอาอ่ะ
อืม
อืม
มันมีเปิดให้อยู่นี่
อืม คนช่วยหน่อย
โอ๊ย มีน้ำด้วย
มีเลื่อยอยู่ตรงนี้เนี่ย
มันดีนะมันเป็นตัวผู้เป็นตัวเมีย
น้ำนี่นะ
มันได้
เขาจะเอาน้ำนั้นแหละที่โรยใส่ในนี้
คะเม็ด ทุกคนคะนี่นะคะ เม็ดปอแปะก็จะเป็นสี
อยู่ก็โดนตรงนี้โดน
อ่า
เขียวๆนะคะ
ยาคุมไปเอง
เดี๋ยวเรามาแกะเจลลี่กัน
นี่ของแตม
แล้วมันโดนยาคุมไปแล้วนี่ไง
แกะให้หน่อย
อืม
เนี่ยมันฉีดยาคุมไปแล้ว
ใช้
ก็แม่บอกว่าตัวเมีย
แต่ว่าเป็นตัวผู้
ระวังน้ำมันไหลนะคะ
อ้าวก็แม่บอกว่าตัวเมีย
น้ำมีน้
ลองทำดีๆนะคะ
ไม่รู้ว่ามัน
เราได้อย่างนี้แล้วก็จะเอาไข่เทใส่ไปในกระทะ
ไม่ลง นี่นะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงไข่ทอด
เราทอดกันอยู่นะคะ นี่เดี๋ยวเราทอดกันเลยนะคะ
ทอดพี่เคนทอดยัง อ่าน้องการก็จะทอดแล้วค่ะ
ำทุกคนมัน มันไม่ลง
เราทอดไข่กันเลยค่ะ
ว้า วันนี้จะมาทอดไข่นะคะ
ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงก็จะดังเหมือนไข่ทอด
นี่นะคะก็จะเป็นในนี่ เป็นเตาหลิว
เฮ้ยไข่แดงเด้งๆนี่นะคะมันมีน้ำมันให้ด้วยเหรอแม่
อืม
เฮ้ยไข่แดงแตก กิน
ทุก
อ่า
เลยนะ
คนลองฟังเสียงดิ
พี่คุณพี่คุณทอดแล้วค่ะ
ทุกคนเร็ว
กินเลยได้ไหมอะ
ทุกคนไม่กิน
กินได้เลยค่ะ ตักกินได้เลยค่ะ
กำลังดูข่าว
นี่คือนะ
ขอหั่นก่อน
อืม
หั่นหั่น
นี่นะคะทุกคน
ผมได้ยินเสียง
จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ลูกก็พ่อจาก
เดี๋ยวเรามากินไข่แดงกันเลยค่ะ
อ่านี่เริ่มจากไข่แดงค่ะ
ตั้งนานตั้งหลายสิบปีอ่ะ
เอาไข่แดงลงไปมันเลยเหรอ
อร่อย
อืม เป็นไงคะ
เมียตายแล้วก็
เดี๋ยวเราลองชิมกันนะอุ๊ย
ถามหาคนนี้คนนั้นน้องลูก
อืมด้านท้ายมันจะมีเป็นมีด
มีดหั่นอยู่ทั้งทางท้ายท้ายช้อนอะ่ะ
ไปไหนยายอะไร นั่นน่ะ เจอกันแล้ว
เป็นไงคะเอาพี่คุณกินนี่ค่ะ พี่คุณหั่นกำลังหั่นไข่ มันก็จะกินยากๆหน่อย เททั้งกระทะใส่ปากเข้าไปเลยรวบ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเททั้งกระทะเลยค่ะ
เป็นไง
อืม
อร่อยมากครับ
นี่นะคะ
เออฟินเหมือนกิน
เดี๋ยวเราจะมาเททั้ง
นี่
ไข่เลย
กระทะเลยนะคะ
นะคะเราจะเป็นไข่แดงกับไข่ขาว
อ่ะ ชึบ
อืม
อืมเป็นไงเท
เหมือนเยอะหมดเลย
อ่าเทไปทั้งกระทะเข้าปากเลยค่ะ หนึ่งคำใหญ่หัวบเป็นไง
เราต้องกินให้เกลี้ยงค่ะ
อืม อร่อยแต่ว่า
อืมอันนี้กำลังซด เหลือพี่เคนนะคะ พี่เคนไม่ยอมกินสักทีเอาพี่เคนไม่ทำอ่ะ
มันติดจากกระทะอะ
ยังนะ
พี่เคนยังไม่กิน โอเค อ่าบ๊ายบายค่ะ
ขอลืม